แอป PicsArt นะครับ อี พี นี้สอนใช้แปรงนะครับสำคัญนะ ต้องดู สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาใช้หัวแปรงนะครับของแอป PicsArt นะครับ PicsArt สะกดตามนี้เลยนะครับ P I C S A R T นะครับ เป็นแอปฟรีนะครับ เล่นฟรี แต่ว่าพอเข้ามาเล่นก็จะมีบางตัวนะครับที่ล็อกไว้เพื่อให้เสียเงินนะครับ เล่นฟรี แล้วก็จะมีตัวบางอันที่ล็อกไว้เสียเงินนะครับจะรู้ได้ไงอันไหนฟรีใช่ไหม ก็คือเวลาเรากด save นะครับ มันจะ save ได้ ก็คือเราไม่ได้ไปเลือกตัวตัวตัวเสียตังค์นะครับ เราเลือกตัวฟรีหมดมันจะ save ได้ แต่ถ้าไปเผลอเลือกตัวเสียเงินนะครับ มันจะกด save ไม่ได้ มันจะให้เราจ่ายตังค์เท่านั้นเองนะครับ ข้อสังเกต แล้วก็ถ้าตัวเสียเงินจะมีคำว่า ที อาร์ วาย หรือว่ามีสัญลักษณ์มงกุฎ สังเกตประมาณนี้นะครับ มามาดูคำสั่งการเนี่ย มันจะขึ้นหน้านี้ครับ หน้าจ่ายตังค์นะครับ แล้วก็ให้ลองใช้ฟรี เจ็ด วัน หลังจาก เจ็ด วันมันหักเลยนะ ระวังนะ ปิดครับ ปิดไปก่อน แล้วก็เลือกตรงกลางนะครับ บวกตรงกลาง ไปเลือกคำสั่งแปลงกัน แต่ว่าเลือกรูปภาพก่อนนะ เพื่อนๆก็เลือกรูปมาสักรูปหนึ่ง ผมเอารูปผมแล้วกัน ก่อนหน้ามีโฆษณาขึ้นก็ดูมาหน่อยนะครับ เพราะว่ามันต้องหาเงินนะครับ แอปก็หาเงินนะครับ โอเค เรามาคำสั่งด้านล่างนะครับ ที่เป็นหัวแปรงอยู่ไหนเอ่ยนี่ครับ วาดนะครับ มาที่วาดนะครับ หัวแปรงตรงนี้ก็คือจะเหมือนกับทำงานกับ layer ได้เหมือน Photoshop เลยทุกคนเนี่ย เดี๋ยวมาดูคำสั่งที่ผมจะอธิบายอะไรกันนะ คร่าวๆนะครับ ใครที่ดูคลิปผมเมื่อหลายๆปีที่แล้ว บางทีหน้าตาไม่เหมือนนะ เพราะว่าเขาปรับเปลี่ยนตลอดเวลานะครับ อัปเดตนะครับ ปี หกเจ็ด อ่ะ มาดูกันนะครับ อันนี้ก็ยกเลิก back นะครับ เดินหน้าถอยหลังไป อันนี้ตั้งค่านะครับตั้งค่าผมไม่ค่อยได้ยุ่งกับมัน แล้วก็ใช้ก็คือกดถัดไปเพื่อจะ save นั่นแหละครับ มา แล้วก็อันนี้ครับก็จะเป็นคำสั่ง layer เพื่อนๆลองกดสิ ปึ๊บ ก็จะขึ้น layer มา layer คืออะไร layer คือมันช่วยให้การทำงานง่ายนะครับ สมมุติว่าเราระบายสีไปเนี่ย แล้วถ้าเราอยากจะลบ เราก็ลบได้เลยนะครับ เพราะว่ารูปหลักมันก็จะไม่ถูก ถูก ถูกระบายไปด้วยอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเพื่อนๆดูไปแล้วก็ทำตามไปแล้วกัน แต่หลายๆคนน่าจะเริ่มรู้จักเรื่องของ layer แล้วนะครับ เวลาแก้ไขมันง่ายนะครับ layer นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นความหนาของหัวแปรงนะครับ สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ เปลี่ยนได้นะครับ อ่ะ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะครับ อันนี้หน้าจอแสดงผลนะ ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นสีนะครับ หมวดสีนะครับ แต่ว่า PicsArt มันเจ๋งตรงที่ว่ามันจะไปดูดสีแบบใกล้เคียงกับรูปหลักที่เราเปิดมาให้ด้วยนะครับ ช่วงแรกๆเห็นปะโทนสีมันจะเหมือนกับสีเสื้อผมเลยนะครับ มันจะไปดูดสีมาให้อัตโนมัตินะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นหัวแปรงนะครับ อยากให้หัวแปรงเป็นแบบไหนก็เลือกได้เลยนะครับ ตั้งค่าได้นะครับ ตั้งค่าได้ ปรับขนาดความทึบความเข้มความแข็งนะครับ ก็กดตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ คือโหมดสีก็คือเราเรียกกดเข้ามาเนี่ยมันก็จะเป็นหมวดสีแบบนี้ให้มันเลือกแบบง่ายๆ หรือว่าจะผสมสีเองก็ได้นะครับ เลือกเองก็ได้นะครับ ก็สามารถกดเซฟไปตรงนี้ก็ได้นะครับ ค่าสี เวลาเราเลือกสีแล้วเราก็กดตรงนี้มันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าโอเค ปิดไป แล้วก็สีแล้วนะ ต่อไปพู่กันนะ พู่กันปุ๊บก็คือตรงนี้นะครับ มันเลือกพู่กันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ลบปุ๊บมันก็จะเปลี่ยนเมนูให้นะครับ ลบแบบหัวแปรงแปลกๆนะครับ เห็นไหม แล้วก็ เอ ไอ Replace นะครับ อย่างที่ผมเคยสอนไปก็คือระบาย ส่วนที่เราอยากให้ เอ ไอ มันวาดนะครับ สมมุติก็ระบายตรงเสื้อเนี่ย แล้วก็ไปใส่คีย์นะครับ ว่าแบบเป็นเสื้อลายดอกลายอะไรแบบเนี้ย มันก็จะเปลี่ยนให้ ซึ่งต้องไปลุ้นอีกทีว่า เอ ไอ มันจะฉลาดไหมนะครับ อันนี้คือเป็นโหมดของ เอ ไอ นะครับ อ่ะ ผ่านก่อนนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ถึง เอ ไอ แต่ก็รอยเปื้อนนะครับ รอยเปื้อน รอยเปื้อนก็คือเหมือนแบบระบายนั่นแหละครับ อันนี้เหมือนเพิ่มมาใหม่นะครับ เดี๋ยวไว้เล่นให้ดูแล้วกันนะครับ ขอผ่านก่อน แล้วก็เติมอันนี้เขาล็อกไว้นะครับ เมื่อก่อนเราเทสีแบบปุ๊บ มันก็จะเททั้งผืน เดี๋ยวนี้มันไม่ให้เทแล้วครับ ก็ยังสามารถใช้วิธีการระบายเอานะครับ ใช้ระบายได้ อาจจะลำบากนิดนึง แต่ก็ยังใช้ได้อยู่ แล้วก็อีกอันนึงรูปร่างก็จะเป็นเหมือนกับ เอ่อ เลือกรูปร่างมาเลยนะครับ สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมอะไรพวกนี้ครับ เป็นวงวงหรือว่าแค่ขอบ หรือว่าตัวด้านในก็มีให้เลือกนะครับ ตรงนี้เห็นไหม เพื่อนๆลองเล่นดูแล้วกันนะครับ ผมไม่ค่อยได้ใช้ แล้วก็เพิ่มภาพถ่ายก็คือเลือกรูปภาพมาเพิ่มนะครับ เนี่ย แล้วก็สติกเกอร์ก็เลือกสติกเกอร์มาเพิ่มนะครับ search ได้นะครับ อ่ะโอเค บอกคร่าวๆแล้วทีนี้ลองเล่นกันดูแล้วกันนะครับ ว่าจะทำอะไรดี ก็คืออย่างรูปนี้นะครับ รูปนี้ผมจะยังไงดีวะ เดี๋ยวนะ layer อันนี้ อ่ะเอาสติกเกอร์แล้วกันง่ายๆ สติกเกอร์ ผมเอาสติกเกอร์มา แต่ว่า layer มันจะถูกเลือกอีกอันนึงอยู่แล้วเนาะ ผมเลือกสติกเกอร์มา แล้วก็หารูปสวยๆ แต่ว่าต้องเอาที่มันไม่มีมงกุฎนะครับ เพราะว่ามงกุฎเนี่ยจ่ายตังค์นะฮะ มีไหมล่ะอ่านฟรีๆเนี่ย มีแต่เสีย เสียเงินว่ะ ทุกคน อืม อ่ะท้องฟ้าแล้วกัน ท้องฟ้า เฮ้ย เอาใหม่ เอาใหม่ สกายมันต้องแบบสี สีฟ้าดิ ปิดได้ครับ ปิดได้ ผมพิมพ์ก่อนนะ อ่ะ เล่นมุกสกายแล้วกัน ปุ๊บ เลือกมาอันหนึ่ง ผมขยาย ขยายแบบนี้นะ อ่ะ เห็นไหมว่ามันจะถูกทำงานบน layer นะครับ แตะข้างนอกทีหนึ่งเห็นไหมครับ ถ้าเราปิดตา layer เห็นไหมครับ รูปก็จะมาเหมือนเดิม อ่า นี่แหละคือความเจ๋งของ layer นะครับ ทีนี้เราก็สามารถใช้ด้านล่างเพิ่มเติมได้นะครับ เนี่ย เห็นไหม พอแตะมาที่รูปมันก็จะมีคำสั่งเพิ่มมาเห็นไหมครับ อ่า อันนี้ผมเอาแบบอย่างลบแล้วกัน ปึ๊บ อย่างลบ แล้วก็เลือกหัวแปรงครับ เลือกหัวแปรง เอาแบบไหนดี เอาแบบไหนดี อ่า แบบนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ลองปรับขนาด ปรับความทึบ อ่า ความทึบ อ่า ทีนี้ ลอง ลองใช้ดู อ่า ไม่ได้เห็นไหมครับ ถ้ากดลองใช้ประเด็นเลยมือมันจะลั่นเว้ย เมื่อกี้พอกดใช้มันจะถัดมาหน้าถัดไปเลยเว้ย เนี่ย ต้องแบ็กกลับมาก่อน ผมเลือกผิดเองนะครับ ผมทำผมยังงงเลย ลองกลับมาที่วาดใหม่ กลับมาโหมดวาดใหม่ แล้วก็ไปเลือกใหม่ดิ ทีเนี้ยผิดนะครับ อ่า แล้วก็เลือกสติกเกอร์มาใหม่ โหมดวาดอะเพื่อนๆต้องดูให้ดี ใช้นี่ ถ้ากดใช้ก็คือขั้นตอนสุดท้ายนะทุกคน อ่ะ อย่างนี้ อ่ะ เราเลือกยังลบอยู่นะเมื่อกี้กลับมาที่เดิม แล้วก็เลือกแบบเดิม เซตหัวแปรงหน่อย ใหญ่ๆ ฟุ้งๆ อ่า โอเค แต่ด้านนอกครับไม่ต้องกดใช้ แล้วก็ลบ ผมก็ลบ เห็นไหม อย่างเงี้ย ก็จะทำกันอย่างนี้แหละครับ อ่ะ แต่ว่าอันนี้เลือกหัวแปรงแบบ เหมือนผู้กันอ่ะ ต้องเราค่อยๆระบายอย่างเงี้ย ค่อยระบายไหมครับ มันก็โอเคอ่ะ นี่แหละ จะให้ดูวิธีการใช้หัวแปรงเขาใช้ยังไงนะครับ เห็นไหม แล้วก็ใช้กับ layer ก็ระบายระบายระบายไป ก็จะประมาณนี้ไหมครับ ก็อยู่ที่ไอเดียนะครับ เพื่อนๆ เนี่ยมันก็ประมาณนี้ทุกคน เห็นไหม การใช้ layer ทีนี้บวกอีกอันหนึ่ง บวก layer อีกอันหนึ่ง ให้มันคนละอันไง ปิดตาซะ อ่า เห็นไหม คนละอัน อันนี้เราก็ลองแบบเสียง จะทำอะไรดีอะ ใส่รูปภาพแล้วกันง่ายๆ ใส่รูปภาพนะครับ ใส่รูปภาพ แล้วก็บวกภาพตัวเองไปแล้วกันนะ อ่า บวกภาพตัวเองที่เป็นสาวสวยแล้วกันนะครับ เนี่ย อย่างเงี้ย แปะไป อ่า นะครับ ก็ลองเล่นดูแล้วกันนะครับเนี่ย เห็นไหม อันนี้คือรูปร่างที่ผมกดเมื่อกี้นะครับ เนี่ยมันก็จะประมาณนี้ทุกคน ค่อยๆเล่นนะ เพราะว่ามันอยู่ที่จินตนาการอ่ะ อ่ะ สมมุติลบ ลบ layer นี้แบบเป็น เป็นดาวอ่ะ เป็นดาวมันลบยังไงวะ อ๋อ นี่ไงเห็นไหม เป็นดาวมันก็จะประมาณนี้นะครับ ลบแล้วเป็นรูปดาวอ่ะ เออ เท่ดีว่ะ อย่างเงี้ย ขยายหน่อย ไหม เออว่ะ เท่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  ประมาณนี้ครับ เห็นไหม มันอาจจะใหญ่ไป อ่า เนี่ยเพื่อนๆ มันก็จะประมาณเนี้ย เออ ทีนี้ก็อยู่ที่จินตนาการแล้วกันนะ รอยเปื้อน เออ เดี๋ยวผมเล่นรอยเปื้อนให้ดู รอยเปื้อน รอยเปื้อนเหรอ เดี๋ยวลองนิวกระดาษใหม่แล้วกันนะ บวก แล้วก็ลอง เปื้อนไหม อ๋อ นี่มันสีขาวอยู่เหรอ เปื้อนไหมเนี่ย ไม่เปื้อนเหรอ เป็น layer ใหม่มา อ่ะ ผมลองเลือก layer ตัวเอง อ๋อ นี่ไง เป็นรอยเปื้อนแล้ว โอเค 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 เนี่ย สมมติเห็นป่ะ แล้วก็กด back ที่ layer เรา เพื่อนๆต้องดู layer ก่อนนะว่าทำงานกับ layer ไหนนะ จะได้ไม่งงนะครับ อ่า ก็ลองเล่นดูแล้วกันนะครับ มันสามารถแบบลดเปอร์เซ็นต์ได้นะเนี่ย แตะตรงเนี้ยนะครับ แล้วก็จะมีคำสั่งเพิ่มมานะครับ ให้ดูคร่าวๆแล้วกัน ถ้าโอเคแล้วก็กดถูกนะครับ มันก็จะรวม layer ให้เราไปปรับต่อนะครับ อ่ะ ผมทำให้ดู ปุ๊บเนี่ย รวม layer เรียบร้อย แล้วก็อันนี้ยังไม่รวมนะ ต้องกดใช้มันถึงจะ back ไปอีกหน้าหนึ่งก่อน แล้วก็จะถามว่าบันทึกฉบับร่างไหม กดบันทึกก็ได้ครับ เก็บไว้ก่อนนะครับ โปรเจกต์มันก็ถูกบันทึกนะครับ อยู่ในหน้าแรกตอนเรา ตอนเราเปิด เปิดรูปอ่ะ มันก็จะมีโปรเจกต์เก่าอยู่นะครับ กดถัดไปหรือว่าเอามาแต่งต่อครับเนี่ย เอามาแต่งต่อหน้านี้ได้เลยนะครับเนี่ย แต่งต่อได้นะครับ ดูกันยาวๆเลยคลิปนี้คือแบบบางคนไม่เข้าใจเรื่อง layer จริงๆอ่ะ เห็นไหม ถ้ามี ที อาร์ วาย เนี่ยเสียตังค์นะครับ ก็ลองปรับนู่นปรับนี่ไป เห็นไหม กดบันทึกได้อะไรประมาณนี้นะครับ โอเคเพื่อนๆก็กดบันทึกหรือว่ากดถัดไปไป save ได้หรือว่ากดบันทึกตรงนี้ได้นะครับ อ่ะ ลองเล่นดูแล้วกันนะครับ ซึ่งโฆษณามันจะขึ้นอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเขาต้องการรายได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวฝากช่องทางที่เพื่อนๆสามารถ support ผมหน่อยนะครับ เพื่อนก็เปิด YouTube ผมนั่นแหละครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หน่อยนะครับ กด support รายเดือนก็ได้นะครับ จะขอบคุณมากๆเลย แล้วก็ คลิปไหนที่เพื่อนๆชอบก็สามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับ คลิปความรู้หรือว่าคลิปป้ายยาต่างๆนะครับ อ่ะ กดไปดูได้เลยแบบนี้ ผมจะแปะลิงก์ Affiliate โปรแกรมไว้ให้นะครับ ที่คำอธิบายแล้วก็ คลิปที่ผมปักหมุดไว้นะครับ อ่ะ เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถเปิดมาดูได้เลยนะครับ เด่นๆก็จะมีพวกสมัครบัตรเครดิต ออนไลน์นะครับ ขอสินเชื่อออนไลน์ต่างๆนะครับ สามารถกดเข้าไปนะครับ ลงข้อมูลแล้วก็ส่งเรื่องออนไลน์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่รับเรื่องติดต่อกลับมาก็เขาก็จะบอกวิธีการนะครับ ว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้ก็จะมีแถมพวกกระโปรงกระเป๋านะครับ ถ้าเป็นลูกค้าใหม่นะจ๊ะนะครับ แล้วก็จะมีสินเชื่อบ้านนะครับ อสังหาหรือว่าขอรีไฟแนนซ์บ้านนะครับ ใครที่ไม่อยากไปแบงก์ลองขอออนไลน์ดูนะครับ ถ้าได้ก็สบายเลยนะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์กีฬา หมวดช้อปปิ้งออนไลน์มือถือคอมพิวเตอร์ นะครับ เก็บคูปองส่วนลดส่งฟรี Shopee Lazada นะครับ มีซื้อหนังสือออนไลน์ ซี เอ็ด บี ทู เอส ช้อปปิ้งห้างดังช็อป อย่างเช่น Big C Top นะครับ แมคโคร มีหมดเลยเพื่อนๆ เข้ามาสั่งซื้อ กันได้เลยนะครับ ผ่านลิงก์ของผม ผมได้ค่าขนมด้วยนะครับ อ่ะ โอเค ตามนี้ครับ สวัสดี บ๊ายบายครับเพื่อนๆ ลองเล่นดู